โอ้เมนูหยังยายท่ามือนี่นะ
ผัดซาหมู
โอ้ผัดสาหมูผัดแซ่บๆเลย
แซ่บแล้ว
ไทยแลนด์ไทยแลนด์โอ้โหไทยแลนด์ไทยแลนด์โอ้โห
ชุดนี้
โอ้ยใส่ชุดสีชมพูเหมือนกันเลย
อ้วน อะ
Thailand Thailand โอ้โห
อืม
Thailand Thailand โอ้โห Thailand Thailand โอ้โหเจอเจอเจ้านี่นี่เฮ้ยเธออย่ามากวนประสาทตอนนี้ฉันกำลังจะดูแม่ผัด
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ทำอะไรอ่ะ
ผัดซา
เอาแม่ แม่จะบอกว่าจะรอคอยไม่ใช่เหรอ
ก็รออยู่นี่ไง
ไม่ใช่จะไม่ไม่ได้เรียกเลยทำไมเหตุทำไมล่ะแม่
สมหญิงช้าทุกคนหิวข้าว
เอา
ทุกคนหิวข้าวไง
แม่ฉันเช้าเหรอ
ใช่ผัดรอผัดรอ
เราคุยกันแล้ว เราเป็นกาแฟไม่ใช่เหรอ
นะ
ฮะ
ช้าช้าไม่ใช่ช้า
โอ้ยแม่หอมมากเลยอ่ะ
ช้า หอมมากเลยหิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่อะไรมั่งนี่นะถามแม่หน่อยสิ
อ่ะผัดเลยค่ะ
โดยก็ดูสิใส่กระเทียมใบมะกรูดทาตะไคร้
ใส่กระ
ใครที่ไหนนะสมหญิงดู
แต่กระชายกระเทียม
ตะไคร้
ใส่
กระชาย
ตะไคร้กันด้วย
เอ้ ยอะไรบ้าง
อะไร
อะไรล่ะ
กระเด็น
โอ้ เอากะทิไหมแม่มีกะทินะ
อืมแม่มีกะทิปะ
มีใน
มีสิ
อยู่ใช้ล่ะ
ตู้เย็นเอามา
ชอบก็มาใส่ในตู้เย็น
ใน
มาแม่กะทิ
เอากะทิเทลงหน่อย
เทลง เทลง
ฮะ
เทลงเลย
เทลงเทลง อีกฝั่งหนึง
พอไหมพี่
แม่มันแข็งแล้ว
พอพอพอ
นะเอาทำไมมันแข็ง มันเย็นเทลงสิ
โอ้ยเร็ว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 ว่าไฟแรง
เร็วๆมันไหม้เร็วๆมันไหม้
อืม
พอพอโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไมมันเป็นน้ำอย่างนี้
สมหญิงโอ้ยผัดผัดไม่ใช่แกง
โอ้ย
ไม่ใช่บอกว่าแม่บอกว่าเป็นอะไรนะ
รู้แล้ว
เอ้ย
ไม่ใช่มันเสียแล้วเหรอลูก
ไม่ไม่มันเวลาแช่ตู้เย็นมันเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
แม่
กะทิกับน้ำมัน
เหรอ
ดมดิมันกินอะไรอ่ะ
จะแยกกัน
เฮ้ย
โอ้ยแม่มันสิบ่แม่นผัดได้นี่มันสิเป็นแกงนี่นี่แม่เอ้ย
แม่ โอ้ยแม่คอยจะอายแล้วมันจะรอดไหมเนาะเนาะแม่เอ
อืม
สมหญิง
อ
แสบบ่เนอสมหญิงเอ้ย
อืมอะไรนะแซ
แซ่บ
แสบบ่นอ่นั่น
บ
ไม่มีน้ำตาลปี๊บเนาะเอาผัดผัดเลยแม่ใส่ให้
รอเป็นคนชิม ครับครับ
ไม่เยอะหรอกพอดีน้ำ
เต้เต้
นั่น
อะไรวะ
ไฟมันแรง
ไฟแม่แรงมันโลมกันเต้
อืม
กินฝีมือ
อืม
เดี๋ยวพาจะ
ยายทา
เดี๋ยว
น้องไป
เอาน้ำตาลมา
ไม่เที่ยวทะเล
น้ำตาลมา
คุเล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 
โคเลโคเลโคเล ใส่
เอาถั่วเออ
แม่อย่าเพิ่งใส่ก่อน
ใส่ไปเลยเดี๋ยวมัน
อย่าพูดได้คุยเลยเลย
อ่าเอามะเขือใส่ลงไป
ไปเลย
แม่อันนี้มันโดนไม่ใช่เหรอ
อืม
อ๋อ
มันกระโดนอยู่
อะไรโดน
ทำไมอะ
อะไรโดน
ทำไมเกาหัวทำไม
อะไรโดน
เกาหัวก็ไม่ได้
ตามด้วยแครอท
อืมตามด้วยแครอทหอมแด
แล้วก็หอมยาหอมใหญ่
ง แม่อันนี้ชื่ออะไรนะ
หอมใหญ่
เออหอมเขาเอิญหอมยัง
หอมแขก
หอมแขกใหญ่
หอมแขกอะไรอะไรนะ
อ่าหอมแขก
หอมแขกใหญ่
หอมแขก
นี่แขกใหญ่
หอมแขก อันนี้แขกขาว อันนี้หอมแดง
อันเนี้ยผัดพริกแกงยายทานี่
ผัดพริกแกงเค็ม
รวมมิตรผักเลยนี่นะ
มีทุกอย่างพี่อะไร
รวมมิตร พี่ไทย
โอ้ยว่าวเราได้วะ
เบาเราบ่ได้เบาเราบ่ได้
ทำไมอ่ะ
เอาพี่ไทยเนาะ ไหนแม่ดูสิน้ำตาลมันพอไหม
สมหญิง
เกลียดแม่หลักฐาน แม่ยังไม่ได้ปรุงชูรสด้วยแม่ สิ่งที่สำคัญมากถ้าบ้านเรา
ไป
เดี๋ยวพอ
อะไม่มีไฟไม่มีไฟไม่มีน้ำไม่เป็นไรนะ
อืม
ห้ามไม่มีผงชูรสนะแม่เนาะ
เอาไม่เพียงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะ
บีบดูมะเขือที่มันบุบหรือยัง
เอาชิมชิมชิม ทำไมใส่อันนั้นน่ะ
เอาทองเป่า
เป็นทัวทีบ
บีบมะเขือที่มันสุกแล้วยัง
บอกอยู่เด้อ
อืม
ยังมันเนียนแน่นอยู่แม่
ยังแน่นอยู่
อะไรนะ
ยังแน่นอยู่
แน่นแน่นเนี่ยลูกสาวเราอ่ะ
เธอนี่ชอบวนเวียนมาหาฉันอยู่เรื่อย
ไม่ได้โบนค่ะ ไม่ได้โบนค่ะโตยตรงค่ะ
วนวน
ไม่ได้วนเวียนค่ะนะแม่นะ
วน
นะ
แม่แม่ไม่ได้วนเวียนนะดีดิ
โอ้ย
สมบังยูเด
เอา
โอ้ยตกใจเมื่อ
อร์ถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขาต้องคล้องบ้องคอ
เอาเอา
เป็นไปได้บ่ลูกเคยเจ้าหันน่ารักเปล่าอย่าพึ่งสิ ลูกเคยเจ้าหันน่ารักปะ
เออ น่ารัก
ระหว่างพุงชูรสกับลูกเคยเจ้าหันน่ะ เลือกอันไหน
สุรส
โอเคจบ
เออ
ขาดทุกอย่างเลย มันคือเป็นน้ำวะ
แม่จะเอาอะไร
เว้ย
จะเอาอะไรกัดลูกคอยนี่
ก็เธอใส่ใส่ส่งเฮียนมาสัน
อันนี้เขาเรียกว่าเหียนนะคะ
เฮียน
เหียน
อืมส่งเฮียนหมายถึงส่งสัน
เฮียนทรงเฮียน
แม่มามาพระเชษบอกว่าทางนั้นทางนั้นเธอทาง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 
ฮะ ว่าคุณอะคุณอะ ปิดแก๊สเค
เอาเอาเอาเทเทสำเหย
เท
ง
แท้แท้
เทเท
โอ
จะแสบบอ
้ย อะไร
จะแสบบอ
แม่อย่าบ่อย่าบ่เชื่อคอยเลยเหรอ
ฮะ
ยังมีคำถามอีกเหรอแม่บ่
ช่วยกัน ผงชูรสช้อนหนึ่งขนาดนั้นอร่อย
แสบแสบแสบ ชูรส
อีหลี
อยู่แล้ว
เป็นช้อนเนาะ
โอ้ยบ่ได้ใส่รสดีนะเนาะลืม
พอแล้วมันจะเค็ม
อะไรทำไม
พอแล้ว มันอร่อยแล้ว
พอแล้ว
ทำไม
มันแซ่บแล้วอร่อย
มันอร่อยแล้ว
ทำไม
แล้ว
ทำไม
มันจะเค็ม
แท่ก่อน
อืม เออทำหน้าเซ็กซี่หน่อยโอ้บางคีโพนะ
โอ้ยแม่มันร้อนเกินไป
ไป เรียกพ่อมากินข้าว
ไปไปไป ไปไหนไปไหนไปไปกินข้าว
ผัดฉาแซ่บๆของเราเสร็จแล้วจ้
ผัดชาแซ่ บๆของเราเสร็จแล้วจ้
เ
า
า
ออ เป็นตาแซบเงิน ใครทำ จานนี้ใครทำ
ก็ตีไปสิ
จานนี้ใครทำ
เออ แม่กับสมหญิงทำห้าสิบห้าสิบจ้า
อืมยายทาทำ อย่าเลยยายทาทำแปด
ทำ
ฉันเป็นคนที่ชอบกินอัมพชรามากเลย
สิบ
ทำด้วยกัน
แม่
อ้ำพัชราอะไร
จริง อะไรนะ
ทำไมต้องอ้ำพัชรา
กับพชราอาชรา
อะไรอ่ะ
ชาลดา อาชา ประชาอุทิศ
ประชาอุทิศนั้นซื่อซอยที่ฉันอยู่
ภาษาอุทิศ
อะไรเธอจะพูดอะไร
รัชดา อาหารชื่ออะไรนะ
มะเขือผัดชา
ผัดชา
ชามะเขือ ภาษามะเขือ
อืม
แม่มีทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่บอกว่ามะเขือ
บ้านเลยนะ
เออ
อาหารอาหารอาจารย์นี่นะจริง ๆ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เหลืออยู่ที่ตู้เย็นของเรา อย่างเช่นแครอทอย่างเช่น
เออ
บรอกโคลีมีไหมแม่ไม่มี
เออ
มีบรอกโคลีไหม
ภาษา
ผัดชา
ภาษารวมมิตรไง
แม่
ผัดชายายทานี่มีทุกอย่าง
มีทุกอย่าง
ต้องบอกว่าผัดชาผักรวม
ไม่ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้กำลังจะเอาเหตุผลมาเนี่ยไม่มีเหตุผลก็โอเคเอากินต่อโว้ย
สมหญิงเขาให้ใช้ช้อนกลาง
ขอโทษขอขอกระโบหูเนาะ
ช้อนกลางหมายถึงให้เอาช้อนกลางตักข้าวตักกับข้าวแล้วใส่จาน ไงหลอนนางหัว ช้อนกลางหมายถึงเอาช้อนกลางตักกับข้าวไปใส่จานเธอแล้วช้อนก็ต้องกลับมาที่เดิมตอนนี้เธอเอาเธอเอาช้อนส่วนตัวใส่พี่หลานเขาไม่สอนให้ใช้ช้อนกลางเหรอ
ไม่สอนค่ะ
อย่าใช้มือ
พ่อแม่สอน พ่อแม่เราไม่สอนจ้ะ
แล้วก็เหรอใช้มือกิน
ใช้มือกินจ้ะ
นั่นเห็นไหมเยทาเรียนแบบไม่ใช้ช้อนกลางก็ไม่ใช้
อ่ะ นั่น
ก็สมหญิงพาทำเนาะ
เออ นั่นนะ อืมเป็นแต่แซ่บนะสมหญิงแซ่บปะบุญผู้ไทยนี่น้ำลายแตกสู้มือพอเอ้ย
แซ่บ
อ่ะ
ผัดชามูเดนี่
เออ อืม
อร่อยเด้อ
อืม
อะไรนะ
อร่อยเด้อ
อร่อยเด้อ
อะไรนะอืมใช่
อร่อย
หิวเข่าว
พูดอะ
คุณนะอืมจนตาสวดอืมกินไปแต่แซ่บแต่สะอ่อน
กินแล้วแซ่บเนาะ
ขอกินด้วยสิ
มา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 
วันนี้ไม่ใช่เมนูที่ฉันอยากกินแต่ฉันก็หิวแล้วนะ